วันนี้มาตอบคำถามนี้เลยนะครับ กระเป๋าสำหรับใส่ เค ที สิบ เอฟ ดี เก้า แล้วก็ขา snare ของ Pearl บังเอิญว่าผมมีเหมือนคำถามนี้เป๊ะๆเลยนะครับ กระเป๋าที่ใช้ใส่จะเป็นตัวนี้ครับ mini box ครับ ไปดูข้างในกันเลย เอาแผ่นกันกระแทกออกก่อน เริ่มที่ เค ที สิบ นะครับ เอาแผ่นกันกระแทก วางด้านบนไว้ จัดเรียงดีๆนะครับ เอฟ ดี เก้า ครับ วางคว่ำลงแบบนี้อ่าแล้วจัดมันดีๆนะ ทีนี้แผ่นกันกระแทกอีกแผ่นหนึ่งนะครับ มันจะมีให้สองแผ่นนะครับ เอากั้นช่องแบบนี้ไว้แบ่งฝั่งไว้ เพื่อเราจะได้ใส่ขา snare อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ขา snare นะครับ ให้แยกเป็นสองส่วน ส่วนล่างใส่ไปก่อน อีกส่วนหนึ่งก็พับให้มันเล็กๆนะครับ มันจะหดได้เนาะแต่ละรุ่นขา snare เรียบร้อยแล้วครับ นี่คือกระเป๋า mini box นะครับ เอาไว้เก็บ เค ที สิบ เอฟ ดี เก้า แล้วก็ขา snare ของทุกรุ่นได้เลยนะครับ แล้วราคาเท่านี้ครับสำหรับช่องทางสั่งซื้อนะครับ ได้ทุกช่องทางเลยนะครับ วันนี้ไปกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย